بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ขอความเมตตาปรานีความจำเริญจากพี่น้องที่รักและเคารพทุกท่านนะครับ วันนี้จะพูดถึงเรื่องของน้ำที่ดีที่สุดนะครับ พี่น้องทราบไหมว่าน้ำที่ดีที่สุดคือน้ำอะไร บางคนก็จะบอกว่าเป็นน้ำแร่นะครับ น้ำแร่จากจังหวัดนั้นจังหวัดนี้ บางคนก็บอกว่าน้ำวิตามินที่มีขายตามร้านสะดวกซื้อต่างๆ นะครับ บางคนก็บอกว่าน้ำผสมน้ำผึ้ง บางคนก็บอกว่าน้ำผสมคอลลาเจน บางคนก็บอกว่าน้ำชา บางคนก็บอกน้ำสิ่งนู้นสิ่งนี้นะ เพราะฉะนั้นนะครับ น้ำเหล่านี้จะดีจริงไหมนะ ต้องมาดูว่าอัลลอฮ์บอกว่าอย่างไร เพราะอะไรครับ เพราะอัลลอฮ์ตะอาลาเป็นผู้ที่สร้างทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ขึ้นมา เพราะฉะนั้นพระองค์ก็จะเป็นผู้ซึ่งที่สามารถ หมายถึงว่าพระองค์เป็นผู้ที่สร้างน้ำที่ดีที่สุด และอัลลอฮ์ตะอาลาก็จะเป็นผู้บอกว่าครับ ว่าน้ำอะไรหนอที่มันดีที่สุดในโลกนี้ นี่คือสิ่งที่สำคัญที่เราจะต้องไปศึกษา แล้วสิ่งหนึ่งหรือคนหนึ่งหรือผู้หนึ่งที่จะบอกว่าน้ำใดเป็นน้ำที่ดีที่สุดในโลกนั้นก็คือใครครับ คือท่านนบีมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เพราะฉะนั้นเรามาดูคำพูดของท่านรอซูล ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกันดีกว่านะครับ ท่านรอซูล ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า خير ماء على وجه الأرض น้ำที่ดีที่สุดในโลก خير ماء น้ำที่ดีที่สุดในโลกคืออะไรครับ ماء زمزم คือน้ำซัมซัมนะครับ فيه طعام ในน้ำซัมซัมเนี่ยเป็นอาหารด้วยนะครับ من الطعام นะครับ นะ น้ำซัมซัมนั้นเป็นอาหารชนิดหนึ่งนะครับ فيه طعام من الطعام เป็นอาหารชนิดหนึ่ง เป็นอาหารก็ได้นะครับ وشفاء من السقم แล้วก็เป็นการเยียวยาจากการป่วยได้นะครับ وشفاء เป็นการเยียวยา من السقم นะครับ من السقم จากการเจ็บป่วย <coughs> เพราะฉะนั้นน้ำที่ดีที่สุดครับ พี่น้องที่รักศรัทธาชนที่เคารพ เรารู้แล้วนะ น้ำที่ดีที่สุดคือน้ำซัมซัม ไม่ใช่น้ำแร่ ไม่ใช่น้ำผสมวิตามิน ไม่ว่าน้ำอะไร เพราะฉะนั้นน้ำที่ดีที่สุดคือน้ำซัมซัม น้ำที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างมาให้กับมนุษยชาติ น้ำซัมซัมเป็นน้ำที่นะครับ นบีอิสมาอีลเนี่ยได้ใช้เท้าถีบนะครับ แล้วอัลลอฮฺตะอาลาก็ส่งน้ำซัมซัมขึ้นมานะครับ ที่นครมักกะฮ์ เพราะฉะนั้นใครที่ไปนครมักกะฮ์ก็อัลฮัมดุลิลละห์ดื่มน้ำซัมซัมนะครับ แล้วก็นำมาฝากคนที่บ้านนะครับ ก็จะเป็นประโยชน์กับคนทั่วไปนะครับ ก็ขอให้พวกเรานั้นได้เป็นบุคคลซึ่งที่นะครับ ได้ดื่มน้ำซัมซัม แล้วก็เป็นน้ำที่ดีที่สุด وبالله التوفيق والهداية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.